ด้วยความที่ว่าหนึ่งเพื่อนสนิทที่เลี้ยงไก่ชนด้วยกันเนี่ย
ติดต่อไม่ได้ตั้งแต่เมื่อวาน
ติดต่อไม่ได้ตั้งแต่เมื่อวาน
ครับ
อืม
เมื่อคืนก็แวะมาก็ติดต่อไม่ได้เห็นว่าห้องปิด
เห็นประตูห้อง ไฟห้องปิด
ห้องปิดก็เลยไม่กล้าเข้าห้องปิดตอนกลางคืนก็เลยไม่กล้าก็กลับกันไป
อ่า ค่ะค่ะ ค่ะ
นี่แหละครับ
พอเช้านี้ก็เลยบอกทางญาติ
แล้วก็ติดต่อกันอีกเนี่ย
เออ
ว่าติดต่อไม่ได้อีกแล้วโทรยังไงก็ไม่ได้โทรไงก็ไม่ติดต่อไม่ได้
เออ
เลยตัดสินใจนี่แหละมาตัดประตู
เออ ค่ะ
ครับเข้าไปเจอก็เจอน้อง
แล้ว ค่ะ น้องเรา
คิดว่าน่าจะเป็นน้องมาย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วกับน้องมายเนี่ยมีความสนิทสนมกับทางครอบครัวเรายังไงบ้างคะพ่อ
คือไอ้นี่ถ้าพูดตามความคงไม่สนิทมากยังไม่สนิทมากเท่าไหร่นะเพราะ
อืม
ตอนแรกก็ไปเปิดเสื้อดูก็เห็น รอยมีดที่ชัดๆก็คือ2 แผลตรงใต้ราวนม
ค่ะ สภาพศพน้องเขาใส่เสื้อผ้าไหมคะ
ใส่ครับคล้ายๆกับว่าคือจัด ถ้าดูแล้วน่าจะเป็น ฆ่าก่อนแล้วใส่เสื้อผ้าให้ ทำดำเนินการก็คือหาอะไรปิดหูปิดจมูกปิดปากเพื่อป้องกันไม่ให้เลือดออกคล้ายๆวางแผน
คือครั้งล่าสุดที่แม่ติดต่อน้องมายนี่เมื่อไหร่นะคะ
มันสิเป็นประมาณนั่นเป็นมันเป็นเมื่อวานนี่มันวันพุธเนาะจ้ะเป็นวันอังคารมันเป็นยามมื้อคืน
ค่ะ ค่ะ
ตอนประมาณ2 ทุ่ม 3 ทุ่มประมาณนี้แหละคือสิ
อืม
แม่ก็บ่ได้เบิ่งเนาะแม่ก็สามารถมันก็ว่าแม่นหยังล่ะ
ค่ะ
มันบ่แม่นหยังดอกแม่น้องอันสิเลิกกันกับบักเปียกว่าจั่งซี้มันผิดกันเอ้ามันอยู่หั้นบ่ล่ะอยู่แม่ขอคุยกับมันดู
อืม
คือความรู้สึกอะมันแย่งโทรศัพท์กัน
อืม อืม
แล้วทีนี้ก็ที่ต่างคนต่างบ่อยากฟ้องแม่แม่นบ่อย่าผิดกันเด้อล่ะอยู่นำกันดีๆไม่หยังเว้าให้แม่ฟัง
อืม อืม ค่ะ
อันนี้มันแย่งโทรศัพท์กันกูสิเว้านำแม่กูสิเว้านำแม่อิหยังบ่ต้องเว้าประมาณนี้
อืม <clears throat>
จ้า แล้วก็ติดต่อบ่ได้เลย